สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนหนักตั๊กจับได้ นุ้ย เชิญยิ้มแอบอมเงิน ลามถึงเพื่อนตลกซวยยกแก๊ง เป็นอีกคู่สามีภรรยาที่มีทั้งหวานขมปนกันไปสำหรับครอบครัวของตลกดังนุ้ย เชิญยิ้มกับตั๊ก ศิริพร อยู่ยอด ที่ชีวิตมีทั้งสุขทั้งขมบ้างเล็กน้อย แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคมาได้แต่ทว่าล่าสุดเหมือนนุ้ย เชิญยิ้มอาจจะต้องเจอดีและโดนหนักมาก เมื่อเมียคนสวยตั๊ก ศิริพรจับได้ว่าคุณสามีแอบอมเงินซ่อนไว้ งานนี้เลยอาจโดนหนักเป็นพิเศษ โดยตั๊กได้โพสต์คลิปลง IG เป็นภาพที่นุ้ยกำลังนั่งกินข้าวกับน้ำพริกและแตงกวา โดยมีคุณภรรยาบ่นอยู่ข้างๆเรื่องอมเงิน แต่เมื่อนุ้ยเงยหน้าขึ้นมาถึงกับตะลึง เมื่ออยู่ในสภาพสะบักสะบอมบวมเขียวไปหมด พร้อมลงแคปชั่นว่าและนี่คือผลลัพธ์ที่ซ่อนเงินเมีย นอกจากนี้ตั๊กยังฝากไปถึงเพื่อนตลกแก๊งอมเงินเมียทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นตั๊ก บริบูรณ์ น้าค่อม โรเบิร์ตสายควัน บอล เชิญยิ้ม และแจ๊ส ชวนชื่น ว่าห้ามซ่อนเงินเมียด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ